เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูที่กรุงเทพมหานครนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าสืบนครบาลนะครับได้มีการรวบนะครับนายเกมนะครับช่างสักนะครับชื่อดังย่านบางขุนเทียนนะครับล่วงละเมิดนะครับลูกค้านะครับซึ่งเป็นเด็กนะครับวัย 13 ปี จนกระทั่งต้องตัดมดลูกกันเลยทีเดียวครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับสืบสวนนครบาลเนี่ยได้ร่วมกันนะครับสืบสวนและก็ติดตามจับกุมตัวนะครับนาย วสินนะครับหรือในเกมเนี่ยอายุ 25 ปี ตามหมายจับของศาลอาญาธนบุรีในข้อหานะครับกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาหรือสามีของตนนะครับโดยเด็กคนนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม แล้วก็พาเด็กนะครับอายุไม่เกิน 15 ปีเนี่ยไปนะครับเพื่อทำอนาจารแม้แต่ผู้นั้นนะครับจะยินยอมก็ตามนะครับหรือว่าปราศจากนะครับซึ่งอันเหตุอันสมควรนะครับแล้วก็มีการพรากผู้เยาว์อายุเด็กนะครับก็ไม่เกิน 15 ปีนะครับไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารนะครับประวัตินะครับนี่ต้องบอกว่าประวัติของนายเกมเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีนะครับในข้อหาพรากผู้เยาว์ที่สน.ท่าข้ามเมื่อปีพ.ศ. นะครับ 2559 และถูกจับกุมได้ที่ห้องพักนะครับในซอยโป๊ะกุ่ยนะครับในตำบลนะครับตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับพฤติการนะครับของรายนี้นะครับช่วงเมื่อประมาณปลายปี 2566 เนี่ยได้มีเด็กสาวนะครับอายุ 13 ปีเนี่ยได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังว่าอย่างนี้ครับว่าคนร้ายที่เป็นช่างสักชื่อดังและมีผู้ติดตามนะครับถึง 7,000 คนเนี่ยได้มีการติดต่อเธอมาทาง Facebook นะครับและก็แนะนำจนกระทั่งเธอยอมตกลงที่จะสักนะครับแบบ normal นะครับในราคา 400 บาทนะครับและเมื่อไปถึงร้านสักนะครับช่างสักนะครับหื่นคนนี้ก็มีการปิดร้านทันทีเลยนะครับโดยอ้างว่าอย่างนี้ครับเขาอ้างกับเด็กนะว่าต้องการใช้สมาธินะครับและก็ชักชวนให้ขึ้นไปที่บริเวณชั้น2นะครับแล้วก็ทำท่าทำทางในการจัดวางท่าการนอนนะครับในการสักให้กับเด็กนะครับจากนั้นช่างสักคนนี้ก็เริ่มนะครับที่จะล่วงเกินเด็กสาวจนกระทั่งแม่ต้องบอกว่าถึงกระทั่งลุกลามนะครับแล้วก็มีการกระทำชำเรานะครับข้ามวันข้ามคืนเลยหลังจากเกิดเหตุนะครับประมาณสัก1 เดือนเนี่ยจู่ๆครับน้องคนนี้เกิดอาการปวดท้องอย่างหนักนะครับจนกระทั่งครอบครัวเนี่ยต้องพาไปที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับเมื่อไปถึงมือแพทย์นะครับแพทย์ก็มีการตรวจร่างกายนะครับทำให้ครอบครัวเนี่ยทราบว่าเด็กสาววัย 13 ปีนะครับเคยผ่านการถูกกระทำชำเรามาแล้วอย่างหนักด้วยนะครับและก็ที่น่าตกใจก็คือมีการติดเชื้อ ถึงขั้นรุนแรงนะครับในระบบอวัยวะเพศนะครับเลยต้องทำการผ่าตัดออกนะครับทันทีนะครับซึ่งหลังจากที่มีการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกว่า 3 สัปดาห์ หลังจากนั้นครับครอบครัวเนี่ยก็พาเด็กสาวนะครับไปขอความช่วยเหลือที่มูลนิธิสายเด็กนะครับก่อนที่จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีที่สน.ท่าข้ามนะครับต่อมาครับเมื่อวันที่ 11 เมษายนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยพนักงานสอบสวนของสน.ท่าข้ามเนี่ยนะครับก็ได้มีการออกหมายจับช่างสักนะครับรายนี้ก็คือนายเกมหรือนายวศินอายุ 25 ปี แล้วก็เป็นคนร้ายนะครับไหวตัวทันอีกนะพอได้หมายแล้วคนร้ายรายนี้ในเกมก็ไหวตัวทันครับได้หลบหนีไปนะครับแต่ว่าล่าสุดครับทางด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงได้สั่งชุดสืบสวนนครบาลเนี่ยไล่ล่าแล้วก็ติดตามจนกระทั่งได้เบาะแสว่าเจ้านายเกมคนนี้ได้หลบหนีไปกบดานอยู่ที่บนเกาะภูเก็ตนะครับซึ่งในวันที่ 24 เมษายนชุดสืบสวนนครบาลก็สามารถจับกุมนะครับนายเกมได้นะครับแม่ระหว่างนั้นกำลังจะจัดงานวันเกิดด้วยนะครับสารวัตรแจ๊เองก็เลยต้องร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ถึงมาอยู่ตรงเนี้ย
ผมมาทำงานครับพี่
อ้าว
มาทำงาน
มันไม่ได้หนีมา
ก็เอาตรงเลยพี่ผมก็เหมือนหนีมาด้วยแล้วผมก็เลยทำงานด้วย
วันนี้วันเกิดเหรอ
ใช่วันนี้วันเกิดผม อายุ25พอดี
โอเคไปฉลองในคุก
ครับพี่
ไป
เขาทักมาว่าพี่ยังรับสักอยู่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มาสักอันนี้มาสักแหละอันนี้ไม่ได้มาเกี่ยวเรื่อง เป็นแฟนเนี่ยก็มาสัก
ก็คือเคสนี้ก็แสดงว่าเราก็ยอมรับสารภาพว่าเรา
ยอมรับครับ
ทำแล้ว ตัวน้องผู้เสียหายเขาเป็นไงบ้างเราได้ติดตามข่าว เราได้สอบถาม
ไม่ได้สอบถามไม่ติดตามใช่
ไม่ได้สอบถามเลย
one night stand ครับ
วันนั้นแต่อ๋อ
ใช่รู้จักกันวันเดียว
วันเดียว
แล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ย
ผ่านไป
ถ้ารู้สึกชอบใจกันก็วนกลับมาแล้วก็ผ่านไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยสังคมโลกนี้เป็นอย่างเงี้ยพี่
เยอะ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 ไหมแบบนี้เยอะไหม
เยอะ
เยอะเหรอ
เยอะ
ประมาณกี่คนนะเราผ่านมาเนี่ย
ที่ผมผ่านมาเลย
เออ เป็นร้อยไหม
ผมเป็นร้อยครับเป็น
เป็นร้อยส่วนมากรู้จักกันทางไหนพวกนี้
ใน Facebook ครับผม
ในเฟซบุ๊ก
ใช่
one night stand เนี่ยเนาะ
ใช่ผม
แล้วเวลามีอะไรกันเขามีการป้องกันมีอะไรนะส่วนมาก
ของสำหรับผมมีบ้างบางครั้งแต่ไม่ได้ทุกครั้ง
บาง ไม่ได้ทุกครั้ง
ใช่แต่ผมเนี่ยกลัวผมก็ไปตรวจเคยไปตรวจอยู่ตลอดว่าผมอะติดเอดผมกลัวเอดนะเพราะผมก็รู้ว่าผมมั่วผมเยอะก็ไปตรวจก็ไม่เป็นไรแล้วก็มาเป็นที่มาเป็นคือเป็นซิฟิลิสแล้วก็รักษาหาย
อืม หายอ่ะ
ตอนเด็กๆผมอยากเป็นเศรษฐี
อ่า
โตมาติดเศรษฐีไม่ได้เป็น
โอ้ยแล้วตอนนี้ อยากเป็นเศรษฐีไหม
อยากเป็นเศรษฐี
อยากเป็นไหม
แต่ไม่อยากติดแล้ว
ไม่อยากติดแล้วโหยพูดแรงนะเนี่ย